You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเชิญพี่โจเข้ามาก่อน สวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่านครับ เมื่อวานนี้มีเป็น post result analyst meeting ของ SC Asset นะครับเราฟังภาพรวมๆแล้วก็มีมุมมองเชิงบวกเล็กๆ จาก meeting เมื่อวานนี้นะครับ เรายังคงชอบ long term outlook ของตัวบริษัทอยู่นะครับ ทั้ง development ของบ้านนะครับ แล้วก็ new business ซึ่งเขาก็เรียกว่าเป็น engine 2 นะครับ พวกโรงแรม พวก warehouse แล้วก็ Office อาจจะดูไม่ค่อยดีมากในสถานการณ์ปัจจุบัน แต่ว่าก็ถือว่า occupancy rate ก็ยืนระดับสูงอยู่นะครับ ยังเป็น outperform นะครับสำหรับ SC Asset target price 4.90 บาท ก็หลักๆ เมื่อวานนี้ก็พูดคุยกันเกี่ยวกับธุรกิจบ้านแหละบอมว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันฟื้นหรือยัง เพราะ Q1 เนี่ยดู soft ไปเยอะ ซึ่งผู้บริหารก็ยอมรับว่า Q1 เองเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนสำหรับยอดขายแล้วก็ยอดโอน เพราะว่า มันมีการดึง demand ไป Q4 เหมือนที่เราคุยให้ฟังมาตลอด แล้วก็เรื่องเฉพาะตัวของ SC ก็คือว่าโครงการที่อยู่ใน High Demand Location เนี่ยมันหมด นะครับ คือมันไม่มีของขายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันไม่มีของเติมตรงนี้และสถานการณ์ตลาดไม่ดีก็เลยทำให้ Q1 ดู soft แล้วก็มาเจอวันหยุดยาวเดือนเมษาอีกนะครับ แต่ว่าพอพฤษภาเนี่ยบริษัทก็เริ่มเปิดตัวโครงการใหม่นะครับ 3 โครงการซึ่งก็ได้ผลตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับ โดย Q2 เนี่ยบริษัทก็จะเปิด 8 โครงการ 16,000 ล้าน ถ้าเทียบกับ Q1 เปิดแค่โครงการเดียว 900 ล้านเนี่ยก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าไปดูในรายละเอียดเนี่ยโครงการที่จะเปิดใน Q2 ก็มีทั้งกรุงเทพกรีฑา 2 location แล้วก็มีบางนาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเป็นตัวที่มาเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดหายไป แล้วก็จะทำให้ Pre-sale Q2 เนี่ยน่าจะ improve ขึ้นจากไตรมาสที่ 1 นะครับ แล้วเราก็เชื่อว่ารายได้ก็น่าจะโตขึ้นด้วย เพราะฉะนั้น Q1 ก็ดูว่าน่าจะเป็น bottom แล้วสำหรับตัว SC Asset นะครับ สำหรับ New Development ที่เราคิดว่าน่าสนใจในไตรมาสที่ 2 เนี่ยสำหรับตัว Core Business ของเขาก็คือ Housing ก็คือการเปิดตัวโครงการบ้านแบรนด์ใหม่ ก็คือ 95 East 1 นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ตรงข้าม The Crystal ตรงเกษตรนวมินทร์ บ้านหลังละ100 ล้านนะครับ มี 10 หลังก็เดี๋ยวบอมก็ไปจองสักหลังหนึ่งนะครับ
โอ้โฮ
ตอนนี้เขาคิดว่าเขาจะขายสักครึ่งหนึ่ง
<laughs>
นะ คือเขาก็ target ไปที่ Young Successor นะครับ พวกธุรกิจความสวยความงามธุรกิจหมอฟันอะไรพวกเนี้ย ที่มีหลายๆสาขา เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่เก่งๆมีเยอะ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีอะไรที่ แตกต่างจากบ้านแพงอื่นๆนะครับเขาก็โชว์ให้เห็นกิมมิคเล็กๆนะครับมีตู้เซฟ ในบ้านที่แบบโหเทียบเท่าธนาคารนะครับเพราะฉะนั้นบอมมีทรัพย์สินเยอะก็เอาไปเก็บในบ้านตัวเองได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นโคฟ นะครับ โคฟรัชดาพระราม 9ตรงนี้ก็เป็นคอนโด ไซส์ใหญ่เลย 6,000 ล้านนะครับมี 1,600 ยูนิตก็อยู่ตรงศูนย์วัฒนธรรม ก็จะเปิดเนี่ยวันเดียวกันเลย2โครงการ24มิถุนายนนะครับ โครงการนี้ก็ราคาเฉลี่ยก็แสนถึง 150,000นะครับก็เน้นคนรุ่นใหม่นะครับโคฟก็ย่อมาจาก ในส่วนของ Co-being Community นะครับเขาก็จะเน้น
อืม
การเป็น Community ที่ทำหลากหลายคนจะมีส่วนร่วมกันเยอะก็จะเป็นคนรุ่นใหม่เช่นเดียวกันนะครับถึงจะมีกำลังซื้อในลักษณะตรงนี้แล้วก็ชอบสไตล์แบบนี้ซึ่งเดี๋ยวปลายปีนี้เขาก็จะมีการเปิดโคฟเพิ่มเติมอีก1 location นะครับตรง ศรีปทุมนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันก็น่าจะจับกลุ่มได้ตรงจุดเพราะฉะนั้น2โครงการนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยเร่ง ยอด Pre-sale นะครับแล้วก็อาจจะมีช่วยรายได้บ้างเล็กๆอาจจะยังไม่ทันนะครับตัว 95 East One อาจจะยังไม่ทันเพราะฉะนั้นภาพรวมๆดูโอเคสำหรับบ้านดู improve ขึ้นแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้เยอะเมื่อเทียบกับเป้าทั้งปีนะครับครึ่งหลังเดี๋ยวจะเปิดโครงการอีกมหาศาลนะครับก็อีก สัก 20,000 กว่าล้านนะครับก็จะมาเป็นตัวช่วย ผลักดันในส่วนของเป้าหมายที่ปีนี้เขายังมั่นใจว่าเขาจะทำได้นะครับนี่ก็เป็น catalyst ที่1ส่วน catalyst ที่2ก็คือเรื่อง new investment ทั้งโรงแรมนะครับที่สุขุมวิท 29แล้วก็ตัว warehouse ที่เขาได้ location 2ละที่สมุทรปราการเพิ่มเติมเข้ามาหลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ย announce ที่นครสวรรค์ไปนะครับพวกนี้เราเชื่อว่า เขาน่าจะมีการทำ JV partnership นะครับตามเทรนด์แล้วก็เป็นสิ่งที่ developer ส่วนใหญ่เห็นว่ามันจะช่วยลดความเสี่ยงในการพัฒนาโครงการแล้วก็ช่วย enhance ในส่วนของ return ให้กับทางเงินลงทุนของเราได้เพราะเนี่ยตรงนี้ถ้ามันเข้ามาก็จะเป็นการสร้างสีสันหรืออาจจะสร้าง upside gain to current earnings forecast ได้เล็กๆนะครับในมุมของตัวการตั้ง
อืม
JV ปกติมันจะมีเล็กๆตรงนี้นะครับแต่ละว่าSC เนี่ยอาจจะไม่แน่ใจว่าเขาจะ structure ที่เป็นยังไงเพราะเขาเพิ่งมี JV ไปแค่โครงการเดียวนะครับก็พวกนี้ก็จะเป็น ส่วนผสมส่วนประกอบอีกอันหนึ่งที่จะทำให้ในภาพรวมของพื้นฐานของเขาเนี่ยดู solid มากขึ้นนะครับก็ รวมๆเราชอบ SC นะครับตอนนี้เทรด PE ประมาณสัก 6.6 เท่า Dividend Yield 6.3% นะครับอาจจะไม่ได้โดดเด่นถูกมากเหมือนกับบางบริษัทหรือว่า yield สูงมากเหมือนบางบริษัทแต่ว่าภาพรวมๆเนี่ยเราคิดว่ามันเป็น risk return trade off ที่ดีแล้วก็เป็น value play สำหรับ value investor ที่จะถือนะครับแล้วก็ค่อยๆโตไปกับเขานะซึ่งเราคิดว่าปีนี้น่าจะทำ record high ในส่วนของ bottom line ได้อีกครั้งหนึ่งครับผมครับ
ครับพี่โจแล้วผมถามนิดนึงครับในฝั่งของตัว SC Asset เนี่ยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวแทนของฝั่งของอสังหาแบบ High End นะครับ
อืม
ตอนเนี้ยเราสรุปแล้วคือเราอยากที่จะเมื่อวัน2-3วันที่ผ่านมาเราพูดกันถึงว่าtrigger ในการเล่นช่วงเนี้ยหุ้นมันปรับตัวลงมาเนี่ยเป็นโอกาสในการซื้อนะเพราะครึ่งปีหลังเนี่ยส่วนใหญ่ก็น่าจะฟื้นหมดแต่ตัวไหนมีฟื้นเร็วฟื้นช้าเนี่ยนะครับ คำถามที่2เนี่ยถามต่อเนื่องเลยพี่โจถามว่าแล้วอย่างเงี้ยเราควรจะไป mix ในลักษณะของการเล่นแบบ High End หรือว่าตัวฝั่งของ Middle Income ในฝั่งของตัวคอนโดและอสังหาดีครับพี่ในช่วงนี้
ครับจริงๆsegment ล่างก็ต้องยอมรับว่าเราคงต้องตัดทิ้งเพราะว่ามีปัญหาเรื่อง purchasing power นะครับค่าแรงขึ้นบ้านขึ้นนะครับบ้านขึ้น5%สำหรับคนระดับล่างจะมีปัญหามากกว่าบ้านขึ้นเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่มีกำลังซื้อระดับบนนะครับ
อืม อืม ครับ
ส่วน segment บนเนี่ยจริงๆตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะกลับมาแต่ว่าก็ยังไม่ได้กลับมามากเพราะภาพ macro เนี่ย SME อะไรก็ยัง ดูไม่ดีนะครับก็จะเป็นแค่
อืม
niche market ที่แต่ละคนเนี่ยพยายามสร้างขึ้นมาถ้าบอมตามดูก็จะเห็นว่ามันจะมีแค่บาง
อืม
project เท่านั้นเองที่มัน success นะครับพวกที่ทำแบบแสนสิริ Community ตรงนั้นก็จะมีเรื่อง investment เข้ามาด้วยนะครับก็มีการขายต่อกันได้หรือว่าตัว SC เองก็ทำคอนโด High End 100 ล้านที่ทองหล่อหรือว่าโครงการ 95 East 1 ตรงเนี้ยมันก็จะเป็น niche นะครับสำหรับแค่คนบางกลุ่มแต่ว่าภาพใหญ่ๆเนี่ย
อืม
segment กลางถึงกลางบนยังเป็น segment core หลักอยู่นะครับที่ น่าจะคล้ายๆกับตอนที่มันไม่ดีมันก็ไม่ดีน้อยกว่าคนอื่นแต่ตอนที่กลับมาก็จะกลับมาได้ค่อนข้างเร็วเพราะเนี่ย segment ตรงกลางนะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่ตอนนี้น่าจะเป็นจังหวะ ในแง่ของการที่จะขยายตลาดสำหรับคนที่มีกำลังนะครับขณะที่คนอ่อนแรงก็คงต้องยอมในส่วนตรงนั้นไปนะครับถ้าดูเป็นลงมาตัวหุ้นเนี่ย จริงๆ AP ก็ค่อนข้างโดดเด่นจริงๆหลายๆบริษัทก็มีครอบคลุมทุก segment อยู่แล้วแต่ว่า
อืม
อย่างที่บอมก็รู้อะถ้าพูดถึงบริษัทนี้เราก็จะเอ๊ะมันเอียงไปทางบนอันนี้เอียงไปทางล่างเราก็พอจะทราบอยู่นะครับ AP ก็เป็นคนที่มีครบทุก segment แต่ว่ากลางจะเยอะศุภาลัยก็จะเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่เป็นกลางเยอะมากๆนะครับแม้ว่าเขาจะพยายามขึ้นบนอยู่แล้วก็ success พอสมควรนะครับขณะที่ตลาดล่างเขาก็ค่อยๆกระเถิบหนีหายออกไปนะครับก็จะเป็นภาพนี้เป็นหลักครับพี่คิดว่าเป็น segment กลางครับ
โอเคได้เลยครับพี่โจวันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับบอมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ